กูบอกก็เห็นสูนี่เนี่ย
เออเอา
เอา
เอา
ยกมือแม่
กาแฟ
เอากราบหนึ่งครั้ง องค์พระพุทธเจ้าข้าพเจ้าทั้งหลายวันนี้ ลูกตั้งใจจะมาขอขมาขออโหสิกรรมจากบิดามารดา ขอพุทธองค์จงดลบันดาลให้ลูกทำสิ่งนี้สำเร็จเสร็จโดยสมบูรณ์ด้วยเทอญ และเทพพยดาทั้งหลายเจ้าที่เจ้าทางพระแม่ธรณีพระแม่คงคาพระแม่โพธิ์ศพพระแม่พาย พระแม่พระเพลิงในวันนี้ ลูกได้ตั้งใจจะทำพิธีขอขมาอโหสิกรรมจากบิดามารดาขอจงเป็นพยานให้ลูกหลานด้วยเทอญ ต่อไปตั้งนะโมสามจบ พร้อมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต สัมพุทธัสสะ กายกรรม วจีกรรม กรรมทั้งสาม ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
เอาไหมกายกรรม
กายกรรม
วจีกรรม
วจีกรรม
มโนกรรม
มโนกรรม
กรรมทั้งสาม
กรรมทั้งสาม
ที่ข้าพเจ้า ได้ล่วงเกิน
ได้ล่วงเกิน
ต่อหน้าก็ดี
ต่อหน้าก็ดี
ลับหลังก็ดี
ก็ดี
แกล้งก็ดี
แกล้งก็ดี
ไม่ได้แกล้งก็ดี
ไม่ได้แกล้งก็ดี
ขอบิดามารดา
ขอบิดามารดา
จงอโหสิกรรม
จงอโหสิกรรม
ให้แก่พวกข้าพเจ้า
ให้แก่พวกข้าพเจ้า
ด้วยเทอญ
นี่นะครับต่อไป
ก็กล่าวอโหสิกรรมแล้วก็ให้โอวาท
เอาก็ ที่ลูกต่อมาขออโหสิกรรมก็พ่อกับแม่พ่อแม่ก็ได้ยกโทษให้หมดทุกสิ่งทุกอย่าง สิ่งที่มันบ่ดีก็มันทิ้งไป ก็ขอให้สิ่งที่ดีเขามาแทนพ่อแม่อนุญาต ยกโทษให้หมดสำหรับลูกและเต้า
สมจริงปรารถนาทำมาค้าขึ้น
มุกตั้งใจทำมาหากิน ทำความดีไปให้ตลอด ถือว่าเป็นพระคุณของลูกของพ่อของแม่แล้ว พ่อแม่ก็บ่มีอย่างไรมีแต่แค่ให้ ลูกมีความสุขความเจริญเท่านั้นแหละ
เป็นจริงปรารถนา เป็นอะไรไก่ได้ผลได้มากได้ผลได้ขึ้นเด้อเลี้ยงพี่เลี้ยงน้องมันไง
เออขึ้นไปยัง มีเท่านั้นตัว
เออมาบ้อนเขา เดี๋ยวแต่ว่าทำ
ต่อไปสงน้
ทรงน้ำทรงแม่ลูกไส้ไง
เอาปูนเปียกหลายมัน ทำมันพอแล้ว
อืม